สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำผม อีกแบบหนึ่งให้ดูแต่เป็นผมจริงทั้งหมดนะคะ พอดี ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะได้ดูกี่คลิปแล้วนะคะ แต่นี่คืออีกหนึ่งคลิป พอดีจะทำผมช่วงนี้ทำแต่ผมจริงก็จะอัดผมจริงให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวล็อตเนี้ย ผมตัวนี้มันปักหมุดไว้เฉยๆนะคะ ที่เพื่อนๆได้พวกโซนไหมพรมพวกอย่างเงี้ย พอดีงานตัวนี้มันค้างเขาไว้นานแล้ว ก็เลยว่าจะมาเก็บงานตัวนี้ให้เขาก่อน ก็เลยเป็นลักษณะผมจริงอะนะคะ ปกติถ้ามีไอ้ตัวนี้มันต้องปักตาให้เสร็จก่อนก็คือจะง่ายกว่านะคะ แต่พอดี จังหวะจัด ไหมปักตาให้เพื่อนๆหมด วันก่อนจะไปซื้อก็ได้ไหมปักชุดมา ไม่ได้ปักตาสักอันนะคะ ไม่เป็นไร ก็ เพื่อนๆจะได้ผ้ากำมะหยี่สีนี้ไปใช่ไหมคะ ถ้าใครจังหวะตกหล่นไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องใช้ หรือว่าจะหาผ้าขูดขนที่มีลักษณะสีเข้มๆนะคะ ใช้ลองก็ได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะศีรษะ ถ้าเราทำเป็นลักษณะเย็บแบบเนี้ย แล้วสวมเข้าไปเลยอ่ะตามที่สอนอะนะคะ เอ่อ ความจำเป็นในการใช้ผ้าตัวนี้ก็แทบไม่ค่อยมีถ้ามันเรียบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามันเรียบอย่างเงี้ยความจำเป็นก็ ก็คือเราก็ไม่ต้องใช้อะเนาะ แต่ว่าถ้ามีแล้วก็อ่ะใช้ไปให้มันครบ ครบหลักการนะคะ เพื่อเก็บความเรียบร้อยของงานส่วนใหญ่ว่าจะใช้ตัวเนี้ยในการคลุมหน้าที่มันมีส่วนเว้าส่วนมิติมากๆอะค่ะ ถ้ามันมีเอ่อมิติลึกๆมากๆเนี่ยเราจะใช้ ลักษณะผ้าคลุมไม่ได้ มันจะต้องคลุมไปตั้งแต่แนวข้างหน้าแล้วก็ดึงย้อนไปข้างหลัง แล้วก็มาขยุ้มไว้ข้างหลัง ซึ่งมันจะทำให้ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันไม่สวย เราก็เลยจะต้องใช้พวกผ้าตัวนี้ปิดบังความสวยเอาไว้นะคะ แล้วก็ ประกอบกับพวกเส้นใยผมเนี่ยบางทีอ่ะ เราตอนที่เราเย็บอะค่ะ มันอาจจะไม่เรียงชิดติดกัน มันก็จะแก้ในเรื่องความ ความห่างความอะไรของช่องได้เหมือนกันนะคะ ช่องว่างเราก็เลยใช้เป็นเลือกที่จะใช้ ผ้ากำมะหยี่แทนหนังศีรษะเนาะ เสร็จทีนี้ไหมไม่มีไม่เป็นไร แต่ตรงเนี้ยค่ะ หมวยจะใช้ด้ายนะคะ ด้ายที่มันเหลือจากเย็บแนวไอ้ตัวนี้แหละ พอดีหมวยทำมาค่อนข้างยาวนะ หมวยทำเป็นด้ายประมาณสี่ทบ แล้วก็เข็มมันก็ใช้ใหญ่นิดนึง เล็กๆแล้วมันไม่ถนัดนะคะ <laughs> หมวยเลยเลือกที่จะใช้ใหญ่ประมาณนึงเลยแหละ แล้วก็ดึงสอดมาที่ตาค่ะ เราจะดึงด้ายเพื่อให้มัน เอ่อ ตามันบุ๋มลงนิดนึง เดี๋ยวตอนปักตาเดี๋ยวเราค่อยมาปักเอา ไม่เป็นไรนะคะ ปักทีหลังก็ได้ แต่ดึงแนวให้ตามันยุบลงนิดนึงก่อน นี่นะคะ นี่ก็จะดึงประมาณเนี้ย ดึงสักรอบสองรอบให้มันบุ๋มๆลงไหนก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นร่องตาให้มันเห็นชัดเจนนะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาปักตาซ้ำอีกรอบนึงอะนะคะ เพื่อนๆจะเอาไอ้ดินสอสีธรรมดามาร์กรอยตาไว้ก่อนนะคะ ดูให้มันสัมพันธ์ จะเอาบรรทัดเป็นตัววัดหรืออะไรก็ก็ตามแต่ดูตามความเหมาะสมนะ เอาดูไอ้ตัวจมูกอะเป็นแนวกลางนะคะ หรือจะเทียบกับไซส์มาตรฐาน ไอ้รูปมาตรฐานโครงสร้างหน้าเด็กที่เราวาดให้ดู แล้วก็กะโดยประมาณนะคะ ว่าตาจะอยู่ประมาณไหน ส่วนใหญ่ตามันก็จะอยู่แนว แนวต่อของ ของโซนหน้าสองอันที่เราขึ้นไว้เนี่ย หรือจะสูงขึ้นไปนิดนึงนะคะ ก็ลองปรับดูตามความเหมาะสมของโครงสร้างที่เพื่อนๆขึ้นมาแต่ละตัวนะคะ ว่าประมาณไหนนะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจว่าเออตรงนี้ดีไหมอะไรยังไง เอาเข็มหมุดปักมาก่อน แล้วส่งมาให้ดูให้นะคะ สวยไม่สวยค่อยไปปักอีกทีนึงนะ ในขั้นตอนตา ถ้าใครยังไม่แน่ใจก็คืออย่าเพิ่งลงสี ใช้เข็มหมุดปักแนวมาก่อน แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาดูนะคะ ตัวนี้ก็เย็บขึ้นเย็บลง พอเราขึ้นมาฝั่งเนี้ย เราต้องเกี่ยวแนวแนวผ้าหน่อยนะ คล้ายๆตอนเราดึงปากอะค่ะ เหลือพื้นที่ในการเกี่ยวหน่อย เดี๋ยวมันจะนั่นหมด เดี๋ยวมันจะขาดหมดนะคะ ก็เย็บขึ้นเย็บลงสักสองสามรอบให้ตามันบุ๋มๆลงนิดนึง ทะลุออกมาข้างๆแนวหูก็ได้ค่ะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราต้องใช้ผมเป็นตัว นี่เห็นไหม ตามันเริ่มบุ๋มลงนิดนึง มันก็จะเป็นกำหนดไกด์ไลน์ให้เรานิดนึง จมูกมันก็จะเริ่มโด่งขึ้นละ เห็นไหม คือเราปักอะ ถ้าเราปักไม่แน่นนะเพื่อนๆ ตอนที่เราปักใยอะ ถ้ามันไม่แน่นอะ ตอนมาคลุมผ้าน่ะ โครงสร้างพวกนี้เพื่อนๆจะหายหมดนะ เราถึงเน้นไงว่าเออ ให้มัน ให้มันแน่นๆนะนะคะ ก็ดึง พอละ ตรงนี้เราจะพอละ ถ้าเข็มมันอยู่ข้างหูใช่ไหมคะ เอามันมาชายเลย ถ้ามันมีเศษได้เหลือนะ เดี๋ยวจะเริ่ม เริ่มต้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นตรงฐานข้างล่างเนาะ เรื่องผม พอดี เซตนี้เราทำผมแบบนี้นะ เพื่อนๆหลายคนก็ซื้อไปห้ามัดหกมัดนะคะ เราก็มีเหลืออยู่ <laughs> เท่าไหร่มัดไม่รู้ ห้าหกมัดถึงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เลือกเลือกเอาเนาะ น้องอะผมดำด้วยซ้ำไป แต่ด้วยความว่ามันไม่มีแล้ว จะรอก็อีกนาน ก็คือค้างเข้ามานาน คือเคสเนี้ยทำฟรี รอบเนี้ยทำฟรีอยู่ห้าหกตัวนะคะ ทำ ทำให้พี่ๆน้องๆกัน ค้างเข้ามานานด้วยความว่า <laughs> หนึ่งไม่ได้เก็บตังค์เร่งเราไม่ได้นะคะ ก็เป็นพี่ๆน้องๆที่คุ้นเคยกันค่ะ ก็เราก็ทำให้เขาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่รับรองงานรอนานก็จริงแหละ แต่ว่าออกมาสวยแน่นอน เพราะใช้ใจทำเนาะ ทำด้วยใจ ค่าผมเราก็ปาไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ เกือบสามร้อยแล้วเนาะ ยังไม่รวมค่าเหนื่อยค่าอะไรอีก ก็ถึงบอกไงว่าถ้าทำไม่รักกันจริงทำไม่ได้นะ เพื่อนๆดูนี่นะคะ พยายามอย่าสางมันเยอะ แต่ผมล็อตเนี้ยค่อนข้างจะดีอยู่ ก็คือทำแล้วมันก็จะไม่ได้ฟูมาก มันจะออกมาเหมือนไอ้ผมเจ้าแฮร์รี่อ่ะ ผมแฮร์รี่ที่เป็นเป็นต้นฉบับของตุ๊กตาในห้องอะนะคะ ผมแบบนี้มันจะมีหลายแบบนะ แต่น่าจะเล่าให้ฟังบ้างในบางคลิปแล้วแหละ มันก็จะมีทั้งเส้นตรง เส้นหยิก เส้นโค้งนะคะ แล้วก็เส้นงุ้มๆ มีหลากหลากหลายสี เราก็จะสั่งมาจากของนำเข้าจากจีนแหละ ไอของ Shopee Lazada หรือของน้องณัฐฐาที่เราเคยแนะนำนะ ตัวนี้เป็นผมที่เราสั่งจากน้องณัฐฐานะ มีอะไรสั่งตรงจากน้องได้เลยนะคะ เราว่าคุณภาพมันดีอะ บางทีไปหาเองอย่าเสี่ยงเลย ขนาดเราเรายังซื้อกับน้องเลย ซื้อหลายรอบแล้วด้วยนะคะ มันมีหลายแบบนะ เพื่อนๆลองลองลองทักไปถามน้องได้จริงๆ สั่งจาก Shopee หรือ Lazada คือน้องก็คือลงไว้ในนั้นแหละ สั่งตรงจากน้องก็ได้นะคะ มันก็คงราคาเดียวกันอะเราว่านะ ผมแบบนี้มันจะยาวแต่ละเส้นนะคะ มันเป็นมาตรฐานของเขาแหละ ความยาวแบบนี้มันมีหลากหลายนะ มี ห้าเซน สิบห้าเซน ยี่สิบเซน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้ตามความเหมาะสม ถ้าเป็นตุ๊กตาผู้ชายเขาอาจจะใช้ไอ้ห้าเซนนะนะคะ ผมห้าเซน แต่เราอะทำแต่ตุ๊กตาผู้หญิง คือปักออกมาพอได้ปากได้กระจับอะมันก็อดไม่ได้ที่จะแต่งแก้มทาปากเนาะ มันจะเป็นตุ๊กตาผู้ชายไปไม่ได้ เราก็จะต้องจบด้วยตุ๊กตาแบบแนวหวานๆ แนวสไตล์ผู้หญิงทุกครั้งไปนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีตุ๊กตาเด็กผู้ชายเท่าไหร่ เพราะมันพอมาถึงจุดทำปากเนี่ย มันจะอดไม่ได้ทุกทีจะต้องกดให้มันเป็นกระจับนะคะ คือทำยากแล้วไง โซนอื่นยากหมดแล้ว เฮ้ย เราจะทิ้งตรงเนี้ย จะปล่อยผ่านไปได้ยังไง ใช่ไหมคะ ยิ่งหลังๆเนี่ย ล็อตเนี้ยน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ย ล็อตสอนเพื่อนๆอ่ะ ใครไม่หลงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ตุ๊กตาฝรั่งก็ตุ๊กตาฝรั่งเถอะ ให้ดูใกล้ๆอ่ะ โคตรน่ารัก <laughs> นะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยทำตุ๊กตาหน้าเหมือน แต่ว่าหูนี่ยังไม่ใส่นะ คือมันใส่เมื่อไหร่ก็ได้ ทำผมเสร็จแล้วค่อยเย็บติดนิดเดียว พวกนี้ยังไม่มีหูสักตัวเลยนะคะ แต่ว่าหูมีความจำเป็นไหมจำเป็น สมมติว่าเราต้องการใส่แว่น มันจะต้องมีขาแว่นสำหรับเกี่ยวนะคะ ช่วงตาช่วงเนี้ย มันจะกว้างประมาณแปด แปดเซน เพียงพอสำหรับความกว้างของแว่นตามาตรฐานที่ที่ซื้อมานะคะ มันก็คือเป็นขนาดที่เอาใส่แว่นตาแล้วมันพอดีกับกับกับไซส์นี้นะ คือมันสามารถหาซื้อได้ตามเว็บต่างๆ มันเป็นแว่นตาสำหรับสัตว์เลี้ยง ถ้าเพื่อนๆจะหาซื้อเองนะคะ ให้คีย์คำนี้นะ แว่นตาสำหรับสัตว์เลี้ยงถูกมากๆนะคะ ก็รอหน่อย สั่งมาจากจีนก็ประมาณเดือนหนึ่ง ถ้าไม่รีบอะไรนะคะ ก็มีหลากสี ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาว่าเรื่องผมต่อดีกว่า คือทำทำผมเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้เพื่อนๆ ถ้ายิ่งตัวผมตัวนี้นะ ให้เพื่อนๆประกอบตัว ประกอบแขน ประกอบขาให้เสร็จก่อน แล้วเสร็จช่วงตัว ช่วงแขน ช่วงขา ให้เพื่อนๆหาผ้า ผ้าพันไว้ก่อน เพื่อกันว่าเวลาเราจับอ่ะ มัน มันสกปรกนะคะ หรือว่าตัวแรป ตัวแรปอาหาร หรือตัวการกระแทกที่มันจับแล้วมันสัมผัสเนื้อตัวบ่อยๆ แล้วมันจะไม่ ไม่นั่นน่ะนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้อีกทีตัดชุดอะไรให้เสร็จสรรพเลย ผมเนี่ยเอาขั้นตอนสุดท้ายเลย ผมกับปากตานะคะ เพราะว่ายิ่งผมตัวเนี้ย ถ้าเราทำแล้วต้องมาจับถอดเปลี่ยนชุดอะไรบ่อยๆเนี่ย ผมมันจะฟูนะคะ แล้วมันเซ็ตแล้วมันจะไม่จบ แต่มันก็มีวิธีแหละ คือพอทำเสร็จนะ เพื่อนๆอย่าไปสนใจว่าผมอะไรยังไงใช้ ใช้ถุงอะครอบแล้วก็คลุมผมส่วนหัวมันได้เลย แล้วค่อยไปทำ ทำชุดทำอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่คือพยายาม พยายามอย่าไปยุ่งกับมัน หมายความว่าเสร็จแล้วก็คลุมมันไว้เลย คลุมปิดไว้เลย แล้วเซตอีกทีตอน ตอนส่งงานส่งอะไรทีเดียวนะคะ บางทีถ้าเรารื้อบ่อยๆเนี่ย มันจะฟู แต่ถ้าเราจับครั้งเดียวจบแล้วก็ฟิกมันไว้เลยอะ เวลาทำชุดทำอะไรเสร็จก็ค่อยมาจัดทรงทีเดียว ตัวนี้ก็โอเค ค่อนข้างไม่มีปัญหา เพื่อนๆก็มาอย่างนี้นะคะ ผมดัดมันไม่ค่อยสติ๊กว่าต้องเอาด้านไหนงุ้มเข้างุ้มออกเหมือน เหมือนผมที่มันเป็นเส้นตรงอะนะคะ ผมเส้นตรงเวลามันอยู่นานๆมันจะแอ่น มันจะแอ่นออก ให้เพื่อนๆให้มันงุ้มเข้าหา เข้าหาศีรษะนะ เวลา เวลาวางไอ้ตัวเนี้ยเนาะ แต่ตัวนี้ก็วางได้ปกติค่ะ เราจะเริ่มจากตรงท้ายทอยนะคะ เราจะวางใต้นี่เลยนะ